สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับการเปลี่ยนรันเวย์คลัตช์ เค เอส อาร์ Kawasaki นะครับ รถที่มีอาการสตาร์ทแล้ววืด ไม่ติดปัญหาตรงนี้เลยครับ มาชมกันเลยครับ นี่นะครับตัวของ Kawasaki KSR ตัวนี้ผมถอดไว้แล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับตัวปัญหาที่ทำให้วืดนะครับ สตาร์ทวืดสตาร์ทไม่ติดคือไอตัวนี้ครับ นี่ครับมือกล้องเอาดีนะครับ เปลี่ยนตัวนี้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับวิธีใส่นะครับ ตัวลูกปืนรันเวย์ครับให้สังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีกิ๊บล็อก ด้านนี้จะไม่มีนะครับ ให้เราเอาด้านกิ๊บล็อกเนี่ยเข้าด้านในนะครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็ประกอบคาร์ดเข้าตามปกตินี่ครับก่อนบ้านๆครับ บล็อกลมไม่มีหรอกครับ แล้วก็ประกอบรถเข้าตามปกติเลยครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ